เอ้าล็อกอ่ะ ใครมันล็อกไว้อีกนี่ เอ๊ะ วิ่แม่วิ่แม่ มาเล่นกับโอ๊ยอะไรเนี่ย เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่ทำให้ใจฉันมันไหวโอ้ย ผิดปกติ
คุณมาทำอะไรตรงนี้คุณดูตาดิดูตาดิ
มองแรง มโนมโหฬารมโนมโหฬาร อะไรเนี่ยโอ้โหใครไม่จ่ายค่าไฟวะเนี่ย อุ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อมันคือเยลลี่ลูกตา เอ้ยแตกด้วยปะปะผิดปกติเอ้ยมีอีกเหรอ
เตะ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 เอ้ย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  <laughs> เลี้ยงเป็นลูกบอลเลย
<laughs> ผิดปกติเลยเลยจ้า